สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องพัสดุที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าต่าง ว่าคุณปู่จะส่งอะไรมาให้เรานะคะ ปึ๊บมา เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะก่อนนะคะ อ่า อ่าข้างในกล่องก็จะโอ๊ย ข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะเฮ้ยมีหนูเฮ้ยหนูมีหนูสองตัวนะคะ แล้วก็จะมีเลอยู่สองห่อนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาเลไปเก็บก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสอง มาดูสองตัวนี้กันดีกว่านะคะ นี่ อืม นี่คือไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งมาดูกัน ว้าย มันดื้อมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัว เมียนะคะ น้องคือตัวเมีย น้องเป็นตัวเมียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะ ตัวนี้นะคะ น้องก็เป็นตัวเมียเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดู หน้าน้องตัวแรกให้ชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยนะเนี่ยน้องไม่ยอมทำหน้าน่ารัก นี่นะคะคือหน้าน่ารักของน้อง น่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เราจะ ไป ให้อาหารน้องกัน โอ้ลืมไปนะคะ เลยไม่ได้ซื้ออาหารให้น้องเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะดูน้องไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องเริ่มหนีแล้วค่ะ มังป๊อกป๊อยน่ารักไหมคะ น่ารักมาก โอ้ <laughs> มีตัวป่วนนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ดูน้องนะคะ น้องหล่น <laughs> น้องดื้อมากเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ น้องก็ดื้อนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ดื้อมากนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอ อ๋อ โอเคค่ะ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยว เราจะอัปเดตให้ดู หลายๆครั้งนะคะ ว่าน้องจะเจริญเติบโตมาเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ